สบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะบ่าวแขกน่ะนอนอยู่ในเตียงนี่ นอนหลับพี่น้องเลย ลมผีหัวกุดแล่นผ้ามานี่วุ่นวุ่นวุ่นมาทั้งตารางเฮือนบ่าวแขกนี่เนาะบ่าวแขกก็ลุกขึ้นมาได้เนาะย่านบัดนี้พี่น้องใจสั่นเลยจับโทรศัพท์แล่นไล่ท่ายบัดนี้นะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เกิดลมผีหัวกุดขึ้นเลยพี่น้อง ลมลม เบิ่งน้ำกันพี่น้อง แต่เที่ยงผ้ากับลม งัวย่านเลยพี่น้องตรงนั้น ลมเกิดขึ้นพายุพายุ พายุฤดูแล้ง ลมพี่น้อง ลมมางัวแล่นหนี้เลยงัวย่าน ลมผีหัวกุดเขาเจ้าว่า ยังบ่ย่าเด้อพี่น้องยังน้ำต่อไปอีกครับ โหคนนั้นพี่น้อง เคยเห็นอยู่บ่ลมอย่างเจ้าว่า สิบ่เอาบ่แขกกินน้ำบ่นี่นะ ตอนแดดๆเลย ขึ้นตะยานเด้อ ถ้าขึ้นไปส่งเฮือนไทยนี่ก็เนาะ จะคือผีหลอกนี่พี่น้อง ดวงอยู่บ่ ขอยอยากให้เจ้าลงไปเบิ่งเหตุการณ์นะมึงนึงนี่
การยัง
ข่อยนอนอยู่ในเตียงเพราะว่าผีหัวกุดนะมาหลอกข่อย
สวัสดีพี่น้อง
อืม
พี่เขากูด
เออ
ว้าว
ว่าลมแบบว่าอันนั้นได้ดวง แบบว่าอัน เล่นมาอือคือพายุนี่
เออ
แต่ก้าวนะมันแดดเที่ยงผ้าอันนี้บ่ได้เห็นบ่ได้มีลมมีหยังมันแล้วมันมาวูข่อยจนย่านนอนอยู่ในเตียงนะ จะเห็นอย่างอันนี้นะ
กินน้ำบกกินน้ำ
อืม
มันเกิดนี่เทสอะไรนี่นะ
อยู่พูนอยู่หัวทั้งงานป้าผมไปเบิ่งปะ
ไปไปกับไปเมืองกับไป
นั่นหมองธาตุไม่ใหญ่นั่นไม่ใหญ่กับพ่อใหญ่กับพระทบางนั่นหมองผีอันแล่นมาแล่นมากับทั้งตารางเฮือนคนแหละ
เออ
ตารางเฮือนคนละบัดนี้แหละบัดนี้แล่นมาน่ะวังธาตุนั่น
วางถามละ
อืม
ว้าว กลางเว้นจ้ะ
คอยสิบ่กล้าออกมานอนแล้วมื้อแลง มื้อแลงเอาลงนอนน้ำในเด้อดวง
เออ
อีหลีได้
เออเออ
อืม
นอนมันอยู่
พาเบาดวงไปเบิ่งบอนผีหลอกพี่น้อง ง่วงกันจนแล่นเถอะ
อันนี้นี่นี่นี่ที่กุ๊กอันนี้นี่กุ๊กนะกุ๊กย้อนนี่
เออ ลมน่ะ จนเป็นตาย่านนี่มันมาในธาตุนี่ดวง
นี่ที่เป็นไงหรอกวะ
จากที่พี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปจ้ะเนาะ บอกเลขหยัง มาแล้วก็อื้ออื้อไปแล้วก็ไปตาม ไปในหันน่ะซ้ายไพ่หันเด้ มองอันกุกข้ามน่ะ
ไพ่ไพ่ตัวนะ
เออ แต่ก็ไปนะคุ้มมองกองพรแม่ใหญ่พูน
เออพวกสิวพวก
เออ พูน จะเคยเห็นยี่ลมแบบนี้นะดวง
บอกเคยเลยนะ
คอยเขาก็เห็นในปีนี้แต่เก้าก็เคยเห็นอยู่แห่ บ่ฮู้ว่าอิหยังเขาว่าเอิ้นว่า ลมผีหัวกุดเขาว่า นี่มันมาน่ะมานี่นี่มาหมองธาตุ ธาตุแม่ใหญ่นวลกับพ่อใหญ่บางพ่อใหญ่เมาเลยก็ มานี่นี่มาหมองสายไผ่ มากุกขามนี่ไปผู้ป้าผู้ ผู้ไปก็ได้ดวงมาฮอดที่นี่ก็ คอยแล้วว่าพี่หลอกมันมาในธาตุนี่เด้
เราชุบปะท้องพังไป
อืมเราสุปทองเนาะ ปะนองปะท้อง ผีหลอกข่อย ในเตียงนะข่อยนอนอยู่เพราะว่าผีหลอกบลึมบึมบั่มมาล้ม จะเป็นเหตุอิหยังข่อยก็ลุกทั้งง่าย
เดี๋ยวพอจังแลนน้ำจะได้
ฮะข่อยก็จับโทรศัพท์แล่นไล่ทีเดียวแล้วข่อยว่าข่อยก็ทั้งย่านทั้งตกใจเนาะใจสั่นผีเล่นหลอกข่อย
พี่ดักแลนไปบ่มีหัวอีกทีนะ
พี่บ่มีหัว
ผีบ่ได้มีหัวเลยพี่น้อง
โอ้พี่บ่มีหัว
สบายดีพี่น้องแม่
สบายดีพี่น้อง
อืม
พี่บ่มี
บ่าวแขกนะเห็นผีหลอกกลางเว้น
พี่ดอก
ลูกแล่นขึ้นมาแล้วก็จับโทรศัพท์ไล่บัดนี้แลขึ้นมาหาปลาท้องปลาหน่องเนาะ จะมาเล่าว่าผีหลอกกลางเว้น
พี่ดอกของเว้น
ตอนสามโมงสี่โมงพี่น้อง
พี่ดอก
อืม จะเคยเห็นอยู่เหตุการณ์มันปะท้อง
บ่เคยแล้ว
ล้มยังจะว่าชัดอื้อๆมาเนาะ
มันเกิดขึ้นแล้วนี่เด้อพอแล้วมันก็จะเกิดขึ้นแล้วนี่ได้แต่ฝนตก
อืม
บ่าวดำไปใช้ได้มันกับเมียแล้ว
ค่อยจนว่าโอ้ยข่อยย่านอีหลีได้ข่อยน่ะจนใจสั่น
ไปเข้าใจคุณดำกัน
ได้
ไป
เจ้าแล้วนำพี่ละ
เขาหัน
ข่อยไปท่ายฮอดป้าผู้ข่อยว่า ดำ บ่าวดำผีหลอกข่อย
โอ้ยสบายดี
เออเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ยายแม่
ข่อยนอนอยู่ในเตียงในหันเด้ในคอกโมในเฮือนน่ะ ข่อยว่าจะเอียงแล่นอื้อๆมามาละมื้อแลงนี่สิบ่กล้านอนนาพี่น้อง ย่านอลีได้เป็นลมมาอื้ออื้อ
มาใส่แค่ เปิดได้เวลาปากปี
เออมาในตารางหันเด้เขาก็ลุกมาทางง่ายเขาว่าสิแล่นเขาเอ้าเขาก็จับหาโทรศัพท์บาดนี้แล่นมาถ่ายเอาบาดนี้นะ
เรียนมาถ่ายเอาบ่
เออว่าอยากเอาเหตุการณ์อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันแม่นอีหยังกะ
คอมเมนต์มาเนาะ
คอมเมนต์เข้ามาเด้อว่ามันเป็นผีหลอกบ่หรืออีหยัง
เขาลักรถก็จะได้น้ำรถกับไฟฟ้าตะเพียบไปได้วังหนึ่งเลย
ลักรถไถ
ลักรถไผ
รถลูกเคยลูกเคย
เขาว่ามันแบบรถเขาอัน
ต้น
มาแค้นนี่บอกรถเขาอีทินี่
เอา
ฮะ
ไปสิบสองโมงเลย
รถนะ
หมดสิบสองโมงนี้ในบ้านเท่านี้
อืม มาได้เลย
เอออย่าไปอย่าไปป้าดาราเนาะ
น้องมันเคยบอกเรา รถอ้นพ่ออีบิ่งอะไร
เพื่อวิ่ง
เขาลักรถจักรอีหลีนี่
เออ
เขาก็รถจ้า
นำกับบ่ทัน
เอา
เอาเอาไปเมียนนั่นน่ะบัด
จอดไว้เลยคือกินข้าวจอดไว้ในเฮือนแล้วจอดไว้
รถคือกันก็พองันเข้าอีทิ้งเหรอวะ
ของประเชษเลย
ฮะ
มันก็แบบเดียวนะเขาอีที
เครื่องรถของประเชษขี่มาองนึงเลยเด้
โอ้ยรถปลาพร้าว
เออ
นะ ปลาพาวกันแน่จะเด้อปลาพาว
อืม
เอาแหละไม่คือพลาด
นะ
แล้วเราไปหาหยังจังว่าเขาลัก
ไปได้มาหายังจอดไว้ในเฮือนแล้วก็คือกินข้าวหาเขามาเอาใช่ไหมแต่เขามาลัก
ที่ว่าก็คือในกับเขาได้เงินคือเฮาเจ้าข่อย
จอดอยู่นะค่ะ
ไผเว้าอันนี้นะ
เอาก็เขาอยู่เขาอีโลเขายาวแล้วบอกกันเขาดีเขาไปหอดนะ
เออ
บอกกันไว้ได้เขาลักรถ
บ้านน้องเมกน่ะก็บางที
กลางเว้นก็เอา
อืม
เขารักกลางเว้นนะเขาบ่รักกลางคืนนะ
อัน
ขี้ลักมันก็ชั่วแท้เนาะ
ยังไม่มาอีกบ่แขก
อืม
อยู่บ้านน้องเมกนะ
เขาไปไส
อันนั้นขี่ไปทำการเลย ขี่ไปแล้วจอดไว้เอาย่ำกลางเว้นนี่แหละ
มันก็เว้นอันนี้แหละอยู่เฮือน
โอ้ยว่าเป็นตาย้านเนาะเป็นตาบ่อยากขี่รถพี่น้องเอ้ยอันนั้นนี่นะมีขี้ลักมาเข้าบ้านนี่แหละเขาเจ้าว่านะ
อัน พวกอัน
มาลักรถจักร
อีหยังก็ชุลมุนกันน้ำกับประทาน
กำลังเริ่มมาอีกแหละ
อืม
รักใช้กับประทาน
แรงนะเมื่อนอนอยู่เพื่อนตรงนั้นแล้วไอ้ประตูว่ารถเมื่อเขาไว้อยู่บน
อืม
อืม
เงินอีมีบน
นี่ก็นอน
ปลาทองกับย่านเราได้บัดนี้พี่น้อง
กูกูสินอนกูผู้เดียวโดยบ่ได้ญาติเนี่ยบ่ได้กูไปสิมีรถ
อืม
นอนนี่ก็ได้เอากุญแจมาใส่ไว้เอาโซ่มาใส่ไว้เหมือนกัน
ก็จะได้เล่าข่าวอยู่ตะล่างนะคะ
เออเนี่ยตารางเอาเอาโซ่
อืม
อันนี้เราเอาตอนเขาเพ้อกินข้าวกินข้าวแรงเอ้ยกินข้าวง่ายอย่างนี้
มาใส่ไว้เฮากัน เออ
เพราะว่าไอ้ก็จอดไว้นั่นมันนั่นแหละเขาได้ว่าเขาแอบ
เออมันถางเฮือนอะไรไป
กลางเว้นจะไปสีไดอันพันอีหยัง
อืม
นั่นแหละจังหวะคอยนะบ่กล้าให้มันขี่เด็กน้อยนะย่าน
อืมไปทำ
ย่านเขาลักแล้วก็
กระแจมันก็ถอดได้
นะ ถอดเข้ากับชิตยาน
เขา
อีนี่น่ะนี่มาเขาลักลักรถอีนี่ปิดแหกแต่ว่ามันว่าก็ก้อยเข้าไปสิท่านเทิงยังถูว่าอันเฮือนน่ะบ่ทันได้เพราะเท่าใดเพราะว่าตืดไป
อันนี้ก็เที่ยงตื่นไปแล้วก็แล่นออกน้ำออกมา
อืม
ปฏิทันอีหยังอีนี่น่ะก็รถอีนี่พี่น่ะก็
ใส่อีโม่ง อาปากกระดังไปหมดแล้ว
จักคนบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
เอารถใหญ่น้ำกับแล่นผูลัดทุ่งไปปิดเลยน้ำใช้ฮะใช้ก็บ่เห็น
เขาไปได้ทางใดก็ได้
อืม
ว้าย
อืม
เขารู้จักทางไป
เอาหลัดทงมันบ่ทันเนาะจะ ยังไงไล่อีกอ่ะ
คันไกลราคาก้าวเจ้าศิลาทั้งนั้นเขาก็ บ่ไปทางอันเจ้าสิไปลัด
อืม
มันจะสลัด
บัดนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วเว้าเรื่องคนขี้ลักแล้วบาดนี้นะมีคนลักรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ในหมู่บ้านบันคึมนี่มื้อนี้ตอนกลางเว้นนี่บ่
อืมร้านเที่ยง
จักมองอันนี้นะ
ที่ช่องโมงแล้วตอนเที่ยง
เออ
เที่ยง
เขาเตียงให้เนาะ
กล้าฮอดกลางเว้นเนาะ
เอาบ้านน้องแม็กน่ะก็จ้อยผู้ชู
น้ำเห็นอยู่
จ้อยไปสิเห็นบ่นำบ่เห็น
ผู้
ไว
แต่เขาบอกกันไว้ว่าจะทุกแดดทุกแดดกองเว้นกับรถมันจะยากแล้วบ้านเฮานั้น
อืม อืม
เขตเท้าแล้วนะ
เฮานั้น
พี่น้องคลิปนี้ก็ยาสมนี้สมควรเนาะบ่าวแขกสิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกในเด้อขอขอบใจ